นั่น ไปทุจ้าปู่ไปทุจ้าปู่เร็ว ทุจ้าปู่ ไปทุจ้าปู่ดีกว่า ไปทุจ้าปู่ จ้า <laughs> ไม่ถึงหรอกจะขึ้น จ้าก่อน ทู เออทองมุ่นพร้อม เออ เป็นได้ล่ะ เออโว้ยเป่าม้วนพร้อม เออ ป้า เอาใหม่เอาใหม่สิเมื่อกี้ทำอะไรนะสวดมนต์ทำไงนะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต เอาสวดมนต์นะโมตัสสะไม่ถึงหรอก ดอกไม้ไม้สวยทำไง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต ไป ใครจะไปดูตุน <laughs> เจ้าแม่ ไหนปลาอยู่ไหนพี่เพชรปลาอยู่ไหนลูก ปลาอยู่ไหน ปลา โอ้ไม้สวย ไม้สวย ไม้สวย no เออไม้สวย ไม้สวย ไม้สวย โนน อ่ะท่องนะโมก่อน สวดมนต์สวดมนต์ มากไรมากก็เหรียญน้ำน้ำปู เย็นดี โนโน่ ปลาเต็มเลย ฮะ ไหนพี่ขวัญอยู่ไหน ของขวัญอยู่ไหน โอ้ไม่ไปไม่ไปถามเฉยๆ <laughs> เมียนี่เรียนเลยวะ
พี่ขวัญอยู่ของแพ็กดิ
ของปิ๊กอยู่
พี่สิเรียนไปทางคุณถึง
เคยเล่นน้ำของขวัญอยู่ของแพ็กเด้ เออ
ไหนพี่ขวัญอยู่ไหนคะ
ขวัญอยู่บ้าน
พี่ขวัญอยู่ไหน
หายขวัญหาย
หายเหรอคะ พี่ขวัญไม่มาหาหนูเหรอคะ พี่ขวัญไม่มาหาหนู
เย่ เพื่อนพุ่มน้ำให้กัน เนี่ยไหนน้องเพชร <laughs> โอ้โอ้ไอทำงี้โอ้ป้าป้าไออย่างนี้เหรอคะคุณพ่อไออย่างนี้เหรอ โอ้ <laughs> นั่นน่ะ เออป้าป้าไปหาบีไปหาบีลูกไปหาบี เขาเฮี้ยนดีกว่าปะ ไปเข้าบ้านเข้าบ้านไปดูซิบีทำอะไรนั่น
ปลา
ไปดูยายแตนเต้นนู่นน่ะเมลอนไอเมลอนเมลอนเลย
หันกลับมาทันที
บี
โอ้ยอยู่ในบ้านลูกไม่ได้อยู่ในออฟฟิศ
ไปดูแมวปะไปดูแมวไปดูแมวมาเร็วๆพี่ควายพี่ควาย ทั้งสิขวัญทั้งสิพ่อยได้ไหมก็เลยเป็นพี่ควาย
กั้นเลย
ได้อะไรน้องแต่ได้อะไรมากินจ้า เมียนั่น ว่าหันได้ไหมแม่
ผู้สาวก็เป็นยาย
เอ็มสิเด้ ยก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 สวดมนต์
มันนี่เป็น
แม่นบอกน้องพ่อยด้วยน้องบอกกี่สวดมนต์
แม่
ไหนสวดมนต์ทำยังไงสวดมนต์ทำไง สวัสดีค่ะ
นี่แหละแขกของแม่
ไปใส่บุ มิตรอ่อย จ้า อุ้ยมือนี้ท้องฟ้าแบบสีสวยๆ หน่อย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 
ทำยังไงเอา โอเค โอ้ยนี่หอดเสียงสวย
ยายแตนสวยจังวันนี้สวยทุกวันค่ะ เห็นแล้ว ไม่อย่างน้อยยากับหลานข้างในนั่นคือหัวรอกันเรือเปื่อ อ่ะแอปเปิลก่อนเร็วแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล มะละกอมะละกอมะละกอ จำจำจำ กล้วยกล้วยกล้วยแอปเปิลมะละกอส้มกล้วย
ด่าไหม
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล มะละกอมะละกอมะละกอ โอ้ยทั้งดึงกางเกงมันหอนมันหอนอย่ากายออกไปพุ่น
ร้อนนะตีนโพงนะตีนโพงนะ
หูจักไม่ตีนพงอ่ะพลอย
มันร้อน
แหงบอกแหงเหล่นที่แม่นี่
เม็ดตีนบาดเม็ดนั่นนั่นนั่นขาบาดเลยนั่น
อุ้ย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 นอนนอนนอน นอนเฮ้ยนอน
ฉีดได้หมอฉีดยา
หมอฉีดยาทำไง เจ็บ ฉีดยา อะดิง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 อะดิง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 อะตะจิงตะอะตะจิงตะอะตะจิงตะจิงตะจิงตะ เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ ส้มส้มนั่นนั่นนั่น